พี่น้อง พี่น้องป้องปาย มาเบิ่งจำปีจำปาเมืองนอกเด้อพี่น้อง
อันนั้นดูเอา
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่
ยายประหยัดเราอันนี้จักรยาน
จำปี จำปา จำปูน ดอกไม้สวย ดอกไม้สวย
กดหยัง
มันไปกดไอ้นั่นของเจ้า
ดอกไม้งาม ดอกไม้งาม เขาเอิ้นดอกอันจำปาจำปีของเมืองเยอรมันนะพี่น้องเด้อ นี่
บอกกันไว้
ดอกจำปี จำปา จำปูน งามอีหลีเหรอพี่น้องเด้อ ถ่ายเขาใกล้ๆก่อนเด้อ
โอเค
ดอกมันคือคล้ายๆกับดอกอันจำปีบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
ยายจะตามด้วยยาย
หอมหอมพี่น้องจ๋า เป็นฤดูนะ ใบไม้ผลิ ฤดูอัน ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิของเมืองเยอรมันนะพี่น้องค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโยธีดวงดี นี่เด้อพี่น้องเด้อ เก็บภาพสวยๆงามๆมาให้พี่น้องเบิ่ง เป็นดอกจำปูนจำปี บรรยากาศของเมืองเยอรมันนี่ค่ะ ตึกเรือนบ้านซา บ้านเพิ่น บ้านซองเพิ่นสะอาดสะอ้านดีดีพี่น้อง มีดอกไม้อยู่หน้าบ้านต้นนี้ ใบบ่มี ใบโลนหมด มีแต่ดอกเต็มต้น ส่ำกันกับดอกซากุระเลยพี่น้องป้องปายจ๋า ตอนนี้อากาศเมืองเยอรมันครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มาเดินเล่นกันเด้อพี่น้องจ๋า มาเดินเล่น เดินเล่น เดินเล่นไปเดินเล่นมาเจอดอกสวยๆงามๆ ดอกไม้สวยๆงามๆ ก็เลยเก็บดอกไม้สวยๆงามๆมาให้พี่น้องป้องปายได้ชม ขอกำลังจิตกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โยธีดวงดีด้วยเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมช่องโยธีดวงดี ขอให้ทุกท่านทุกคนที่มาชมช่องโยธีดวงดีมีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อ สาธุ ให้โชคดีตลอดกาล โชคหมานตลอดไปเด้อ สาธุ สาธุ สาธุ